สวัสดีครับทุกท่านผมช่างเสกระยองนะครับวันนี้ของเข้านิดหน่อยครับพี่มีมารูสามหนึ่งศูนย์มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตระกูลโยชินะครับแล้วก็เป็นชุดสายนี่ก็มีนะครับสี่หนึ่งศูนย์ก็มีครับอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสามหนึ่งศูนย์นะครับโลมีสามชุดสามชุดนะครับ ชุดนี้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไม่มีสายกลยานะครับที่ไม่ได้มาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มเคียวนะครับ ครับองค์ปีเนียมนะครับ นี่ครับสี่หนึ่งศูนย์อยู่ข้างในนี่ตวงนะครับ คูปเป็นคูปต้านะครับ เป็นชุดโลนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นมิตซู จี บี นะครับหนึ่งสามศูนย์แล้วก็ จี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็มารูนะครับมารูน่าจะเป็นสามสามศูนย์นะครับปั๊มเคียวรู้สึกนะครับตัวนี้ ชุดนี้เดี๋ยวผมลงให้ชมพรุ่งนี้นะครับ อัปเดตให้ชมพรุ่งนี้นะครับ มันทับถมกันมาแล้วครับดูยากนะครับพี่สายก้นยาไม่มีนะครับพี่ สายก้นยาไม่ได้ครับหายากครับ ชุดนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมพรุ่งนี้นะครับ